สื่อวิดีโอการสอนวิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ สอนโดยคุณครูปิยมาศผู้พันศรีค่ะ การประกอบอาหาร อาหารที่เรารับประทานส่วนใหญ่ต้องผ่านกรรมวิธีการประกอบอาหารก่อน อาหารจึงจะสุกถูกหลักอนามัย มีรสชาติและสีสันน่ารับประทาน การประกอบอาหารมีหลายวิธี การหุง การต้ม การนึ่ง การลวก การผัด การทอด การปิ้งย่าง และการอบ หน่วยการเรียนรู้ที่สอง หนูเข้าครัว เรื่อง การเตรียมประกอบอาหาร ไข่เจียวทรงเครื่องค่ะ การเตรียมอุปกรณ์ กระทะ ชาม ตะหลิว ส้อมและจานใส่ไข่เจียว ส่วนประกอบอาหาร ไข่ไก่ ซอสปรุงรส น้ำมัน สตอ ซอสมะเขือเทศ ต้นหอม แครอท กุ้งสับ ถ้าพร้อมแล้ว
สวัสดีค่ะนักเรียน
เราไปทำอาหารกันนะคะ
หลังจากที่เราเรียนที่ผ่านมาแล้ว ก็คือการเตรียม เนื้อสัตว์ การเตรียมผัก และผลไม้ วันนี้ ครูจะชวนนักเรียนมาเข้าครัวกันนะคะ ดูสิคะว่าวันนี้คุณครูจะทำอาหารอะไรเอ่ย น้องดูสิคะ คุณครูเตรียมไข่ เมนูง่ายๆที่คุณครูจะสอนนักเรียนวันนี้คือ ไข่เจียวค่ะ นะคะ อ่าเราต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะ อุปกรณ์ที่นักเรียนจะต้องเตรียมก็คือ กระทะค่ะ กระทะไว้ทอดไข่นะคะ ตะหลิวไว้พลิกไข่ค่ะ ชามไว้ใส่ไข่ค่ะ ส้อมไว้ตีไข่ค่ะ แล้วก็จานเบนสำหรับใส่ไข่เจียวนะคะ อุปกรณ์ของการทำไข่เจียว นักเรียน ก็มีไข่นะคะ เราจะใช้ไข่ไก่ค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูจะทำไข่เจียวกุ้งสับนะคะ เป็นไข่เจียวทรงเครื่อง คุณครูเตรียมกุ้งสับค่ะ มีแครอทนะคะ มีต้นหอมค่ะ ซอยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งคุณครูเตรียมไว้ก็คือคุณครูต้องการเป็นไข่เจียวทรงเครื่อง คุณครูใส่สตอด้วยนะคะ นักเรียน ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำมัน ซอสปรุงรส ซอส น้ำมันหอยค่ะ พริกไทยหน่อยค่ะ เราทานไข่เจียวกับซอสมะเขือเทศนะคะ ปิดก่อนได้ไหม เปิดกระทะค่ะให้ร้อน เปิดกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่กุ้งสับ แครอทค่ะ ต้นหอมค่ะ ใส่สตอนิดนึง มาวันนี้คุณครูจะทำไข่เจียวทรงเครื่องนะคะ ถ้านักเรียนมีผักอื่นอะไรก็ได้ค่ะ มาเติมมาใส่ รอกระทะให้ร้อนนะคะนักเรียน ตีไข่ค่ะ น้องดูสิคะตีไข่ค่ะน้อง นี่ตีไข่ น้ำมันร้อนแล้ว เทไข่ค่ะ รอสักครู่ ตอนนี้กำลังปุดๆนะคะ รอสักครู่ค่ะ เห็นไหมคะไม่ยากเลยนะคะนักเรียน แล้วก็พลิกดูนิดนึงข้างล่างนะคะว่าเริ่มเริ่มเหลืองหรือยัง นะคะ ลองดูนิดนึง ค่อยๆพลิกไป เดี๋ยวจะพลิกนะคะเดี๋ยวรออีกแป๊บนึงค่ะ นะคะ เราดูนิดนึงนะคะเดี๋ยวมันไหม้ นะคะ คุณครูจะพลิกเลยนะคะนักเรียน เห็นไหมคะสวยไหมคะหอมเชียว นักเรียนสามารถทำได้นะคะ เวลานักเรียนเข้าครัว นักเรียนอย่าเข้าคนเดียวนะคะ เพราะนักเรียนยังเด็กป สองเนี่ยต้องให้คุณพ่อคุณแม่ หรือผู้ปกครองคอยช่วยนะคะ เป็นเมนูโปรดของทุกๆคนในบ้านเลยค่ะนักเรียน เป็นเมนูโปรดของในบ้านคุณครูด้วย ไข่เจียวเนี่ยไม่มีใครปฏิเสธเลยนะคะ ทุกคนชอบ จะสุกแล้วนะคะนักเรียน โอเคค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะตักแล้วนะคะ เสด็จนิดนึงน้ำมัน โอเคค่ะ ไข่เจียวทรงเครื่อง นะคะ ทานกับ ซอสมะเขือเทศค่ะ คุณครูหวังว่านักเรียน จะเข้าครัว กับคุณพ่อคุณแม่ ช่วยทำไข่เจียว และส่งวิดีโอ การทำไข่เจียวของนักเรียนมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ วันนี้บ๊ายบาย
เรามาดูตัวอย่างผลงานนักเรียนคลิปวิดีโอค่ะ
อ่ะ เอาต่อยไข่ ต่อย ต่อยเร่งๆตะ ต่อยเร่งๆช้าแล้วเดี๋ยวก็ไม่ทันละอ่า อ่า อืม อ้าว อากาใส่ใส่รสดี ใส่รสดีเอาช้อนตักเอาช้อนตักอันนี้ช้อนตักนิดนึง อ่า อืม ใส่รสดีหน่อยนึง
อันนี้ได้ไหม
อ่าได้แล้วก็ใส่น้ำซีอิ๊วขาวใส่น้ำปลาอ่ะ หน่อยนึง อ่าเอาช้อนคนเอา ส้อมคน อ่านี่นี่คนแบบนี้คนนี่นี่ชอบแบบนี้อ่ะคนดีเร็วอ้าวคนเร็ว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 แล้วก็ตั้งกระทะเอามาเร็วตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อนมาเร็ว ตั้งกระทะเอาหัวเร็วตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อนเร็ว อ่ะตั้งกระทะเดี๋ยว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 ต่อยตีแค่แตกก่อน อ่า น้ำมันร้อนแล้ว อ่า แล้วก็ใส่ไข่ลงไป อ่า อ่า
เสร็จแล้ว เชิญค่ะ เรียบข้ามเลย ขึ้น น้ำมันน้ำมันค่ะน้ำมัน
มันยังไม่ร้อนที่
อีก พอค่ะ
อ่า แล้วก็ใส่ไข่ลงไป อ่า อ่า
อยาก อยากเข้าไปใกล้
ตีไข่ละเอียด
เดี๋ยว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  พลิกเลยพลิกเออ
อืม ปิดปิดตรงนี้เหรอ ไปตักยาเอาช่วยด้วย
อืม
วางไส้ก่อน
ได้แล้ว
เอา เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
ต่อไปก็เป็นผลงานนักเรียนที่ทำเป็นใบงานนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับการเรียนการทำไข่เจียวทรงเครื่อง คุณครูหวังว่านักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้ในวันนี้ไปทำไข่เจียวให้คุณพ่อคุณแม่รับประทานได้นะคะ สวัสดีค่ะ